เทวดาดลใจให้ท่านได้มาเจอคลิปนี้ โปรดเคาะหน้าจอ2ครั้งก่อนรับฟังคำแนะนำ โดยคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมเท่านั้นมิได้เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ วิเคราะห์ดวงรายสัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ 13-19 ตุลาคม 2568 ของท่านที่เกิดวันจันทร์ ด้านการเงิน พลังดาวจันทร์อยู่ในภพโชคลาภช่วยให้การเงินหมุนเวียนดี มีเกณฑ์ได้เงินจากการช่วยเหลือผู้อื่นหรือผลงานที่ทำร่วมกับทีม ระวังรายจ่ายเรื่องสุขภาพหรือของใช้ภายในบ้าน ปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ได้โชคลาภเล็กๆจากสิ่งที่เกี่ยวกับน้ำหรือการเดินทางระยะใกล้ ด้านการงาน งานช่วงนี้ต้องใช้ความละเอียดและความอดทนสูงอาจมีงานซ้ำหรืองานแก้ไข แต่หากอดทนได้จนผ่านพ้นไปได้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี เหมาะกับงานด้านบริการการดูแลหรือการทำงานเบื้องหลัง ผู้ใหญ่ยังเมตตาและพร้อมช่วยเหลือ ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่พูดคุยแล้วรู้สึกสบายใจแต่ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไม่รวดเร็ว คนมีคู่ให้ระวังอารมณ์อ่อนไหวเกินเหตุอาจเข้าใจผิดกันเพราะการสื่อสารไม่ชัด ด้านสุขภาพ ระวังอาการบวมน้ำหรือการนอนไม่เพียงพอทำให้สมาธิสั้น ควรดื่มน้ำให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงความเครียด เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญด้วย น้ำดื่ม หรือบริจาคให้โรงพยาบาล เรื่องที่ต้องระวัง การหลงลืมสิ่งสำคัญทรัพย์สินสูญหายคนรอบตัวอาจขอความช่วยเหลือมากเกินไป พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ อย่าลืมเขียนเรื่องที่ท่านต้องการให้เทวดาอวยพรไว้ในคอมเมนต์ โปรดอย่าพลาดการติดตามช่องและส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้เพื่อนๆของท่าน เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่านขอบคุณนะคะ